โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับ Seven Knights นะครับผมกับ
สวัสดี
ตู้ที่ทุกคนกรีดร้องกันไปแถวๆนะครับผมนะกับตู้อดีต Seven Knights อ่าเผื่อใครไม่เล่นเกมนะอธิบายให้ฟังตัวอดีต Seven Knights เนี่ยโดยปกติแล้วจะหาจากการเปิดกาชาไม่ได้นะครับเอ่ออดีต Seven Knights เนี่ยเราต้องผสมเท่านั้นเนาะอธิบายให้ฟังก่อนเราต้องผสมเท่านั้นเมื่อมีโอกาสออกระหว่างทางไหมมีโอกาสอยู่ที่อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองหกหกเจ็ด อะไรก็ว่าไปแต่การันตีอยู่ที่ผสมห้าดาวให้ได้สองร้อยตัวซึ่งการผสมห้าดาวได้เนี่ยคุณต้องเอาเอาเอาสามดาวเนี่ยตีขึ้นบวกห้า สองตัวเอามาขึ้นสี่ดาวและเอาสี่ดาวสองตัวตีขึ้นบวกห้าเอามาขึ้นห้าดาวแล้วเอาห้าดาวสองตัวตีขึ้นบวกห้าเพื่อเอามารวมกันเป็นหกดาว ทำขั้นตอนทั้งหมดนั้นนะคุณจะได้ตรงนี้หนึ่ง แล้วมึงต้องทำอย่างนั้นสองร้อยครั้งเพื่อการันตี Seven Knights เพื่อการันตีอดีต Seven Knights นะครับผมและตอนนี้อยู่ดีๆมันก็เอาตู้นี้มาลงนะครับผมอ่ะเพราะเมื่อก่อนมันได้ยากมากครับคุณได้จากไหนได้บ้างอ่ะจากที่ผมเมื่อกี้ที่ผมบอกเมื่อกี้คือผสมใช่ไหมอีกที่หนึ่งคือหอคอยไม่มีที่สิ้นสุดครับผมมันจะมีชั้นที่คุณสามารถรับอดีต Seven Knights ฟรีได้ได้อีกที่นึงนะครับผมฟรีๆเลยแค่คุณไต่หอไปให้ถึงชั้น ชั้นไหนวะสองร้อยครับสองร้อยบอกว่าสองร้อยครับคุณไต่หอให้ถึงสองร้อยคุณจะได้ใบสุ่มหนึ่งใบครับชั้นสองร้อยครับมึงต้องเจอกับอดีต Seven Knights เวลหนึ่งร้อยแปดสิบหกครับผมอดีต Seven Knights สามคนเวลหนึ่งร้อยแปดสิบหกพร้อมลูดี้ buff โลถึกและอลิส buff ถึกอีกทีหนึ่งแล้วตอนนี้อยู่ดีก็มีกิจกรรมมาที่คุณสามารถเปิดได้โอเคมันไม่สามารถใช้เพชรในเกมเปิดได้ต้องเป็นตั๋วที่มาจากการเติมหรือตั๋วที่มาจากกิจกรรมเท่านั้นซึ่งกิจกรรมคืออะไรกิจกรรมคือเวลาคุณเอาตัวไปฟาร์มเนี่ยมันจะได้กล่องมาเนาะมันจะได้กล่องแบบนี้มาซึ่งกล่องเนี่ยมีสามแบบมีกล่องพระจันทร์เสี้ยวกล่องพระจันทร์ครึ่งดวงแล้วก็กล่องพระจันทร์เต็มดวงซึ่งในกล่องพระจันทร์เต็มดวงอ่ะมันมีโอกาสได้ตั๋ว Seven Knights ตั๋วไปสุ่มอดีต Seven Knights ด้วยถามว่าสายฟรีมีโอกาสไหมถ้าสายฟรีดวงแข็งก็จบครับใช่ซึ่งหลายๆคนก็บ่นกันว่าเอ้ยตัวมัน rare ทำไมถึงต้องเอามาทำอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็ใช่นะผมเนาะเพราะตัวมัน rare ที่ต้องหาจากความพยายามเท่านั้นไม่มีการเปิดกาชาสุลต่านไม่มีสิทธิ์แต่ตอนนี้นะผมทุกคนสามารถเข้าถึงได้ถ้าคุณตังถึงหรือคุณดวงดีอีกประเภทหนึ่งที่ผมรู้สึกค่อนข้างที่จะขำขันนะครับผมก็คือกลุ่มพ่อค้าเนาะที่เขาไปไล่กวาดราคาพวกรหัสอดีต Seven Knights มาแบบกวาดมาทู่ๆกวาดมาห้าเพาแล้วก็เอามากวาดมาห้าเพากวาดมาหลาย ไอ ดี แล้วก็มาแล้วก็เอามาขายเก็งกำไรแปดเพาเก้าเพาดีครับเกมมันเกมมันทำอย่างนี้อย่าไปสนับสนุนดีกว่าครับเกมเอาตัวที่ rare ๆแบบนี้มาขายคุณ
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
แย่ครับเชื่อผมแย่ มันแย่มากครับอย่าไปทำตามมันครับ
แหม ตาถึงใช้ได้เลยนะขอบคุณค่ะ
พวกนี้กลไกการตลาดห่วยแตกครับผมเออถ้าคุณไปทำตามมีแต่สิ่งแย่ๆเกิดขึ้นครับเกมมันเป็นอย่างนี้เกมมันทำเอาแต่ตังค์ครับอย่าไปอย่าไปทำตามมันครับ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย ขอบคุณมากค่ะไว้มาใหม่นะคะ
อย่าไปทำตามมันครับ มันแย่มันแย่ เกมทำเอาแต่ตังค์คุณคิดดูดิเป็นอะไรวะไอ้พวกนี้ ผมมันรับไม่ได้จริงๆจริงผมไม่ชอบเลยอะไรที่แบบว่า ทุนนิยมอะไรอย่างเงี้ยเออนี่มันอะไรอ่ะมาไงนี่พวกคุณยัดของมาวะ เห็นมูลค่าเมื่อกี้แล้วหวังว่าคงจะไม่มีใครถามนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เติมเปิดฟินนะครับ เก้าสิบแปดใบนี่ผมมีโอกาสไม่ได้ไม่ใช่ผมมีโอกาสไม่ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าการันตีมันร้อยโลแต่ถ้ามันได้ก่อนก็ดีครับผมล็อกไว้เป็นจูลิกับไพรนะครับผมเนาะเอ้ยจริงผมไม่ใช่นี่ดิจงเป็นจูลิกับไพรเพราะว่าเอ่อโรซี่เนี่ยเป็นทีมเดทเนาะซึ่งผมไม่ไม่ยังไม่ได้พร้อมใช้เท่าไหร่ซึ่งไพรเนี่ยมันเอาไปใช้กับทีมกายภาพผมได้เนาะแล้วก็จูลิเนี่ยเอาไปใช้กับทีมเมลคลีที่เป็นทีมโควิดของผมได้เพราะฉะนั้นผมเลยสองตัวเลขตัวไหนก็ได้ได้ไดมดหมอไม่เติมเปิดฟิตเหรอครับเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนทีหลังเอานี้ก่อน ตอนแรกก็จะเก็บตังค์ไว้เติมเปิดฟิตแหละแต่เปิดเกมมาวันนี้แล้วมันเอาตู้นี้มาใครจะอดใจไหวอะคุณมันไม่มี มันไม่มีต่ำมันไม่มีต่ำกว่าสามดาวเพราะฉะนั้นทุกใบจะเป็นใบทองมาเลยอยู่แค่ว่าจะมีออร่าดำออกมาเร็วแค่ไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเราไปกันเลยดีกว่า let's go มาตีแรกครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่ โอ้ยเงียบเลยอะโอ้ยเงียบเลยอะ โอ้ย โอ้ยไม่มีดำเลยอะคุณอะไรอะ ไม่ได้เราเราต้องเปิดเพลงไหมเราต้องเปิดเพลงผมว่าเพลงนี้ไม่ตอบโจทย์ว่ะ
สวัสดี ขอให้โชคดีนะ
เฮ้ยอะไรอะ โอ้ไม่มีเลยไม่มีภาพเลย ดำให้พี่หน่อยน้องพี่แมวการันตี โอ้ย เฮ้ยเพลงจบแย่แล้ว เอ้า เอ้าเอาเพลงจบ มาแล้วมาไหมใช่เปล่า ดำมาใช่แต่แต่ใช่เปล่า รูปถูอ่ะถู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 อดีต Seven Knights อดีต Seven Knights อดีต Seven Knights โอเค ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว ปึ๊บ
หลุดพ้นจากฝันร้ายอันแสนยาวนาน
อ่าไม่ใช่
ไปสู่แสงสว่างที่จะกอบกู้โลก
เพลตัน ใช่ป่าวะ เออเพลตัน ยังไม่มายังไม่มาครับยังไม่มา ไม่ได้เลยว่ะ Let it go let it go can't hold it back anymore Let it go
ตาชั่งอันเที่ยงธรรม และดาบแห่งความยุติธรรม
เอาโอ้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  Let it go let it go let it go Yes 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 ฮู้ไม่ต้องเติมแล้ววู้ หลังจากสิบแปดใบหลังจากนี้กำไรล้วนๆครับ อิ่มแล้ว ผมอิ่มแล้ว
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้ยฝันเป็นจริงแล้วฝันเป็นจริงแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเราเปิดทีละโลเล่นเลย
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ สบายแล้วผมอะ เติมไปกี่บาทสองไหมประมาณสองพันกว่า
จงรับโทษจากสวรรค์
อย่างคือมันดีด้วยคือมันมันแบบไม่ได้รู้สึกเสียตังค์เปล่าเพราะที่ได้มาคือสี่ดาวมันเอาไปผสมต่อได้
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
อายุอี สบายแล้วคุณผมอิ่มแล้ว บึ้มเข้าไป ไปสุดท้ายไปสุดท้ายไปสุดท้ายฮึบฮึบฮึบ อย่างน้อยเรา ถูกหลักนะครับ ถูกหลักนะ
ก่อร่างความยุติธรรม
จบนะครับ โอ้โห คุณดูสิ คุณคุณดูพวกคุณดูท่านี้นะครับ
ขอสั่งให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
โอ้โห
ตามคำพิพากษา
ชีวิตนี้อยากเกิดไปเก้าอี้ก็ครั้งนี้ละ
ต่อต้านไป ก็มีแต่ทำให้เรื่องแย่ลง
แม่งเฮมเบอร์ดอนด้วย สุดยอด สุดยอดครับ อิ่มแล้วครับวันนี้ อย่าเป็นบันไดให้เธอเหยียบ <laughs>
ก่อร่างความยุติธรรม
สุดยอดเลยว่ะผมแบบอ่า ดีครับดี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 อ่ะ มา Let it go let it go.